เราบอกว่าน้ำนมแม่มีคุณค่าทางอาหารสูงที่สุดเคยได้ยินใช่ไหมครับ เข้าใจไหมครับว่าคุณค่าทางอาหารมันคืออะไรมันคือภูมิคุ้มกันที่ผสมมากับธรรมชาติออกมาจากต่อมน้ำนมครับภูมิคุ้มกันที่จากออกเต้านมของมารดาชื่อ secretory ไอ จี เอ ซึ่งเหมือนกับที่ออกมาจากต่อมน้ำลายของเราเลย นั่นแปลว่าอะไรครับเมื่อเด็กเริ่มฟันงอกแล้วอย่าให้กินนมแม่นะครับให้เขาเคี้ยวครับเดี๋ยวมันออกมาเองตามธรรมชาติของมันเองเพราะเด็กจะแข็งแรงถ้าเริ่มเคี้ยวอาหาร นี่มีอย่างที่ไหนเด็กอายุสามขวบยังให้กินนมอยู่เลยบางคืนบางทีเป็นผู้ใหญ่อายุหกสิบปีแล้วยังกินนมอยู่ทุกคืนเลย ใช่ไม่ใช่ ผิดธรรมชาติธรรมชาติของคนต้องมีการหย่านมเราเป็นสัตว์เลี้ยงดูด้วยนม สัตว์เลี้ยงดูด้วยนมต้องมีการหย่านม ได้ไงอย่างนี้ ผิดธรรมชาติไม่ได้ห้ามกิน แต่มีคนได้ผลประโยชน์จากการขายนมอยู่ก็เลยหลอกให้เรากินนมอยู่เรื่อยๆไม่ใช่อาหารของคนครับนมเหล่านั้นเป็นอาหารของวัวท่านเป็นลูกคนใช่ไม่ใช่ลูกวัวห้ามไปกินนมวัวสิ้นเลย ของที่เราไม่ห้ามนี่มีสิบห้ามีสิบแปดประการ ข้าวถั่วงาผักผลไม้ ข้าวคือราชาแห่งคาร์โบไฮเดรตถั่วคือราชาแห่งโปรตีนงาคือราชาแห่งไขมันและแคลเซียมผักผลไม้เป็นราชาแห่งวิตามินและเกลือแร่ เมื่อท่านมีราชาห้าพระองค์คุ้มครองอยู่ไม่มีทางขาดอาหารอาหารห้าหมู่มีครบพร้อมจำไว้ ท่านมีพระราชา backup อยู่ตั้งห้าองค์กลัวทำไมยังมีอีกธัญพืชกินได้เห็ดต่างๆกินได้ ถั่วต่างๆกินได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักถั่วเม็ดแข็งถั่วเม็ดกลมถั่วเม็ดแบนถั่วนัด เต้าหู้ฟองเต้าหู้ผลิตภัณฑ์จากเต้าหู้ถั่วเหลืองทั้งหลายหน่อไม้เผือกมันข้าวโพดอันนี้กินได้ไม่มีปัญหาบางคนบอกอาจารย์หน่อไม้กินแล้วแสลงนะ มีผู้ป่วยจำนวนมากมาบอกว่าหน่อไม้กินแล้วแสลงใช่ครับแสลงพอซักประวัติดูก็เจอครับคือหน่อไม้ที่อยู่ในแกงไก่กับหน่อไม้ที่อยู่ในกระเพาะปลาครับ หน่อไม้ต้มกระดูกหมูก็แสลงครับ แต่ถ้าหน่อไม้ตัวเขาเองเขาเป็นยอดพืชยอดผักนะครับเขางอกมาจากดินเขาบริสุทธิ์นะครับเขาไม่แสลงครับ ดูตัวอย่างโปรตีนของฝั่งพืชกับฝั่งพืชสี